สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เพลียจิต หลังคนไทยสมน้ำหน้าไฟไหม้นอเทรดาม อ้างฝรั่งเศสช่วยคนหนีคดี โยงธนาธร เพจศาสนวิทยาของดอกเตอร์ศิลป์ชัย เชาว์เจริญรัตน์ นักวิชาการด้านศาสนาและปรัชญา โพสต์วิจารณ์การที่คนไทยบางคน แสดงความเห็นไม่เหมาะสมต่อเหตุการณ์ไฟไหม้มหาวิหารนอเทรดามในกรุงปารีสของฝรั่งเศส ซึ่งคนกลุ่มนี้มองว่าเป็นกรรมจากการที่ฝรั่งเศสให้แหล่งพักพิงคนไทยที่ต้องการหนีคดีการเมืองและหมิ่นสถาบันกษัตริย์ ขณะที่คนทั่วโลกพากันตกใจและเสียดายที่มหาวิหารนอเทรดามอันเก่าแก่ของฝรั่งเศสถูกไฟไหม้ แต่มีคนไทยบางคนกลับสะใจ บอกว่าสมน้ำหน้าฝรั่งเศส โดยอธิบายว่านี่เป็นกรรมตามสนองฝรั่งเศส ที่ต้อนรับคนไทยบางคนเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมือง จากการถูกยัดเยียดข้อหาล้มเจ้า เพจดังกล่าวระบุ โพสต์ดังกล่าวมีรูปภาพแนบเป็นหลักฐานด้วยว่ามีผู้คิดเช่นนั้นจริงๆ ขณะที่บางความเห็นยังเชื่อมโยงว่าเป็นเพราะผลกรรมที่สถานทูตฝรั่งเศส ส่งตัวแทนมาสังเกตการขณะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการยั่วยุให้ประชาชนกระด้างกระเดื่องต่ออำนาจรัฐ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก อีกด้วย แล้วประเทศมันยังส่งทูตมายุ่มย่ามกิจการภายในของประเทศเราอีก พระสยามเทวาธิราชของเราคงไม่นิ่งนอนใจกับสิ่งที่มันทำ เอาคืนบ้างก็ดี ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ